สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver แล้วอัปเดตมาเป็น iOS 18.2 เรื่องของการหลบเสียงหรือ Audio Ducking มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วครับผม เมื่อเช้านี้นะครับผม 16 ธันวาคมสมาชิกโทรมาถามว่า เอ๊ะการหลบเสียงของพี่หมอคอมเปลี่ยนไปไหมครับทำไมรู้สึกมันไม่ค่อยหลบเลย ผมเองก็เลยได้ข้อมูลมาว่า เขาแยกออกเป็น 2 ลายแล้วนะครับสำหรับระดับเสียงอ่านของ VoiceOver แล้วก็ระดับของการหลบเสียงครับผม วิธีการตั้งแบบการตั้งค่าด่วนนะครับ เราใช้ 2 นิ้วแตะ 4 ครั้งสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver บน iOS 18.2 อยู่ครับ 2 นิ้วแตะ 4 ครั้ง ตึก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 นะเปิดเข้ามาที่
การตั้งค่า voice over หัวข้อ
การตั้งค่า VoiceOver แบบด่วน ให้ปัดขวาไปเรื่อยๆ หาหัวข้อ
เสร็จสิ้นติวเตอร์ช่องป้อนตามคำบอกการแจ้งเตือนระบบ
ขวามาเรื่อยๆครับ
การป้อนอักษร การเลื่อนดูอักษรเร็ว การแสดงผลอักษร การหลบเสียง เมื่ออ่านออกเสียงอยู่ ปุ่ม สามารถได้ปรับได้
เราก็เลือกหัวข้อนี้เนาะ
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
ก็คือการหลบเสียง การหลบเสียงเมื่อพูด แล้วเราก็ 1 นิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆ
กิจกรรม ข้อความเตือน ความเร็วการอ่าน คำบรรยาย คำอธิบายปุ่มคำอธิบาย
ขอไปเร็วหน่อยนะ
เครื่องหมาย เคอร์เซอร์ใหญ่ นำทางรูป บริเวณออก เปลี่ยนระดับ แผงคำบรรยาย ม่านเสียง ปุ่มสวิตช์ปิด
ต่อจากตรงนี้เลยของผมต่อจากตรงนี้ปัดขวาครับ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า ระดับการหลบเสียง 85% ปุ่ม สามารถได้ปรับได้
ระดับการหลบเสียงแล้วคุณปัดขวาอีกทีนึง
ระดับเสียงอ่าน 100% ปุ่มสามารถได้ปรับ
ระดับเสียงอ่านครับ คือตอนนี้ใน iOS 18.2 สำหรับผู้ใช้งาน VoiceOver แล้วอยากใช้ Audio Ducking หรือการหลบเสียง ของเดิมตอน iOS 18.0 18.1 เราบอกว่าให้เพิ่มระดับเสียงเป็น 185% แต่ตอนนี้ระดับเสียงกลับมาตันสุดที่ 100% เนี่ย
ระดับเสียงอ่าน 100% ปุ่ม
แต่เขาเป็นระดับเสียงอ่านแล้วนะ เรา 1 นิ้วปัดขึ้นเนี่ย
100% 100%
สูงสุดจะอยู่ที่ 100% นะครับ ให้เพื่อนๆ 1 นิ้วปัดขวามาที่
ระดับเสียงอ่าน 100% ปุ่ม
ระดับเสียงอ่าน ถ้าของใครไม่เต็ม 100 ให้ปัด 1 นิ้วปัดขึ้นเนี่ย
100% 95 90 95% 100%
ปัดขึ้นปัด จนเต็ม 100% มันจะไม่เกินนี้นะครับ ก็กลับกลายเป็นค่าแบบดั้งเดิม แต่ว่าเขาแตกลายของระดับเสียง Audio Ducking หรือการหลบเสียงครับ ให้เราปัดซ้ายปัดขวาหา
ระดับการหลบเสียง 85% ปุ่มสามารถปรับได้
ระ ดับการหลบเสียงนะครับ ของผมลงไปเหลือ 20% แนะนำว่าให้อยู่ที่ให้ปัดขึ้นหรือปัดลงมาอยู่ที่
80%
80 ปัดขึ้นเป็น
85%
85 ปัดขึ้นเป็น
90%
แต่ถ้าเต็ม 100 เนี่ย
95 99%
99% เนี่ย อันเนี้ยมันจะไม่ค่อย work นะ คือเสียงสื่อหายไปเลยเนี่ย
95 90% 85%
ผมว่าสัก 85% ไหมลองดูที่ 85% นะครับผม เนี่ยแหละครับ สามารถเข้ามาตั้งในส่วนของระดับการหลบเสียง แนะนำอยู่ที่ 80 85 90 หรือ 95 นะครับ เนี่ยปัดขึ้น
90% 85%
เนี่ย ให้หรือลงให้เป็น 80 85 90 95เนี่ย
ม่านเสียงระดับการหลบเสียง 85%
ระดับการหลบเสียงเป็น 85 90 อย่างเงี้ยแล้วแต่คุณ แล้วก็
ระดับเสียงอ่าน 100% ปุ่ม
ระดับเสียงการอ่านเนี่ยให้กลายเป็น 100 นะครับคราวนี้ผมโฮมออกมา หรือกดที่ปุ่ม
เสร็จสิ้นปุ่ม
เสร็จสิ้นนั่นขวามือบนสุดนะครับ แล้วคราวนี้ผมเปิด
ข้อความการตั้งค่า YouTube รายการใหม่
คลิป YouTube ไว้อยู่แล้ว เดี๋ยวผม2นิ้วแตะ2ครั้งเพื่อ play เลยดีกว่า
เองนะวันเดียววันเดียว
แต่ว่าไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่นะอันนี้
ครับ
แต่เราต้องบอกว่าเมื่อ
สตรีมมิ่ง
นี่ผม
วานเราลง
แต่สองครั้ง YouTube
ปัดซ้ายปัดขวา
ครับ
สตรีมมิ่งการตั้งค่าโฟลเดอร์การเงิน
สรุปนี่คือแว่น
หยุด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 2 นิ้วแตะ1 ครั้งหยุด
8แอปรายการใหม่ 19รายการ
ไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้องนะ
ไม่มีกล้องแต่ว่าเราจะเห็นด้านข้างนี้
มันเป็นแค่ magnet ใช่ไหม
อ่าเป็นแม่
แม่เหล็ก
เอาลองปัดซ้ายปัดขวา
เหล็ก เป็นแม่เหล็กเฉย
การตั้งค่า โฟลเดอร์โฟลเดอร์โฟลเดอร์
แล้วกล้อง มันอยู่ไหนครับพี่
ๆกล้องคือ
Apple Watch 4แอปราย
ผม2นิ้วข้อ2ครั้งให้หยุดนะครับ คือไม่ได้ให้ดูคลิป YouTube แต่เป็นการรีวิวตัว Jody นะครับผม เท่ากับว่าถ้าตั้งแบบนี้การหลบเสียงจะกลับมาเป็นปกติ คือระดับการหลบเสียงให้อยู่ที่ 85% 90% 95% แล้วแต่คุณจะตั้ง แต่ไม่แนะนำ 99 ไม่แนะนำ 50 60 นะครับแล้วก็ระดับเสียงอ่านให้เป็น 100% คุณสามารถเข้าไปตั้งที่การตั้งค่าก็ได้นี่การตั้งค่า
App Store การตั้งค่ารายการใหม่ 2รายการ
แล้วเข้าไปที่การช่วยกันเข้าถึง หลังจากนั้นไปที่ voice over หลังจากนั้นไปที่หัวข้อเสียงเฉยๆ กดเข้าไปที่เสียง แล้วก็จะมีเมนูการหลบเสียงกดเข้าไป แล้วก็จะมีระดับการหลบเสียงตรงนี้ตั้งระดับการหลบเสียงนะครับ ให้กลายเป็น 85% 90% ก็ได้แล้วแต่คุณจะตั้ง และเราสามารถไปเอาตัวหมุนนะครับ ระดับการหลบเสียงเนี่ยออกมาได้ โดยไปที่การตั้งค่า ไปที่การช่วยกันเข้าถึง ไปที่ voice over ไปที่ตัวหมุน แล้วไปที่สิ่งจำเป็นของตัวหมุน แล้วปัดไปหาระดับการหลบเสียงเนี่ยให้เลือกไว้ก็ได้ แต่ผมเองแนะนำว่า ใช้การตั้งค่าด่วนเนี่ยครับ2นิ้วแตะ4ครั้ง ปึ๊ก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 แล้วเข้าที่ voice over ในส่วนของการตั้งค่าด่วนของ voice over แล้วก็ปัดไปหาที่หัวข้อเนี่ย2นิ้วแตะ4ครั้ง ตึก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 2นิ้วนะ แล้วก็ปัดขวามาเรื่อยๆ
การความเร็วการอ่านออกคำบรรยายคำอธิบายคำอธิบายเครื่องหมายเคอร์เซอร์ใหญ่นำทางรูปบริเวณออกเปลี่ยนระดับเสียงแผงคำบรรยายม่านเสียง ระดับการหลบเสียง 85% ปุ่ม สามารถปรับได้
ระดับการหลบเสียงเนี่ยให้เป็นปัดขึ้นหรือปัดลงเป็น 85 90 80 85 90 95 แล้วแต่คุณจะตั้งเลย เอาตัวเลขไหนก็ได้ ใกล้เคียงกัน เอาที่คุณชอบ แล้วปัดขวามาที่
ระดับเสียงอ่าน 100% ปุ่มสามารถ
ระดับเสียงอ่านก็ปัดขึ้น
90 100% 100%
ให้เต็ม 100% นะครับ โอเค ก็ใครที่อัปเดตเป็น iOS 18.2 แล้วชอบใช้การหลบเสียงในการดู YouTube ดู Reels ดูTikTok หรือฟังเพลงด้วย Spotify Apple Music หรืออื่นใดนะครับ อย่าลืมมาตั้งค่าตรงนี้ให้กลายเป็น
ระดับการหลบเสียง 85% ปุ่มสามารถปรับ
แล้วก็
ระดับเสียงอ่าน 100% ปุ่มสามารถปรับได้
2 ตัวนี้ ค่าประมาณนี้เนาะลองดูแล้วกันว่าคุณชอบค่านี้ไหม ถ้าไม่ชอบก็เพิ่มลดบวก 5 หรือบวก 10 ได้ตามใจชอบนะครับ วันนี้บริการหมอคอม 1414 Plus ก็เอาข่าวสารมาแบ่งปันกัน เพราะว่าเรื่องของการอัปเดตมาแล้วมันย่อมเปลี่ยนแปลง และนี่คือการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอย่างที่ แตกลายของระดับเสียงของการหลบเสียง และแตกลายของระดับเสียง